วันนี้กินราดหน้าเส้นหมี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ใส่พริกตามซองที่ได้มา โอ้ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ เนี่ยราดหน้าเนี่ย เดี๋ยวปรุงนะคะ กินราดหน้ากันค่ะ เพื่อนๆ ที่นี่ยังโบราณอยู่นะคะ มีเคาะ <laughs> บอกเวลาด้วย บางทีก็แอบนับอยู่ แล้วตื่นทุกชั่วโมงนะคะเพื่อนๆย้ายที่มาอยู่ตรงที่มีเวลาบอกโดยที่ไม่ต้องดูโทรศัพท์และนาฬิกาเลยค่ะ สะดวกสบายดีค่ะ <laughs> ถ้านอนอยู่ก็สะดุ้งสะดุ้งตื่นนะคะทุกคน เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือราดหน้าคะน้ายอดผักไอ้เจ้านี้อร่อยค่ะ แต่ไม่ได้กินนานแล้วแหละ อันนี้อยากจะลองกิน ไม่ใช่อยากจะลองกินค่ะ คืออยากกินนะนะ เห็นใน YouTube ค่ะ ไม่ได้กินนานนานแล้วนะ ดูซิว่าเรายังอร่อยเหมือนเดิมไหม ค่ะ เพื่อนๆ มากินด้วยกัน